ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaya Kalaya Channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเป็นลุคที่น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นลุคที่เหมาะกับการไปเดทด้วยนะคะค่ะในวันนี้ก็จะทำเป็นทั้งหมดสองลุคด้วยกันนะคะเป็นเดทในวันวาเลนไทน์เนาะอันแรกที่จะแต่งนะคะจะเป็นแต่งสำหรับพวกน้องๆนะคะน้องๆหนูๆนะคะยังนักเรียนอะไรประมาณนี้นะคะสามารถไปเดทได้จูงมือกันในสวนสาธารณะไปกินไอติมอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะคะก็จะแต่งให้มันเหมือนแบบน่ารักน่ารักนะคะไม่แก่เกินวัยจะใช้ในเรื่องของเอ่อจะเน้นไปที่เรื่องของผิวๆนะคะเผยผิววัยสาวนะคะของเรา <laughs> ตอนนี้ก็สาวน้อยแล้วนะคะก็คือก็จะทำให้มีความน่ารักมากขึ้นแต่ก็มีความพิเศษด้วยนะคะในวันนี้แล้วจากนั้นก็จะมาเป็นอีกลุคนึงนะคะก็คือจะ transform อีกลุคนึงคือจะเป็นลุคไปเดทนะคะสำหรับสาวเป็นเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานอะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาแต่งหน้า ให้ดูนะคะทั้งสองลุคนี้รับรองว่าเป็นอะไรที่ง่ายทำตามได้เลยนะคะสามารถใช้เครื่องสำอางที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีอยู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะแต่งและออกมาเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในการแต่งหน้าวันนี้เราก็จะเน้นไปที่งานผิวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมผิวให้ดีที่สุดก่อนนะคะเราจะใช้สเปรย์ สเปรย์ฉีดน้ำแร่หรือสเปรย์ ของยี่ห้อใดๆก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีอยู่ วันนี้ก็จะลง primer อะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเดทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องใช้ช่วงเวลาแล้วเราอยากให้สมมติว่าผู้ชายหรือว่าแฟนของเราอะไรอย่างเงี้ยมองที่หน้าเราเขาก็จะรู้สึกว่าประทับใจด้วยนะคะกับผิวหน้าที่ดูแบบไม่เยิ้มไม่เมือกไม่ตกร่องอะไรประมาณนั้นอันนี้เราใช้เป็นแดดกันแดดนะคะของจองแซงมุนนะคะ อันนี้นะคะเป็น Skin Setting นะคะ Water Sun Base นะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ ถึงสี่บวกกันเลยทีเดียวเนาะ อันนี้ดีตรงที่ว่ามันเบานะคะรับรองว่าใช้แล้วเนี่ย หน้าไม่เมือกนะคะอันนี้ดีมากค่ะหลังจากนั้นนะคะจะใช้คนดีคนเดิมนะคะเป็น The Pore Professional Primer นะคะของ Benefit นะคะ เราก็จะบีบออกมาประมาณเท่านี้นะแล้วก็ ขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็แปะบริเวณที่มีปัญหาบริเวณรูขุมขนกว้างอ่างๆนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปต้องไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ primer จริงๆนะคะ วันนี้ใช้เป็น Mineral Primer Oil Free นะคะ จาก Hourglass เหมือนกันค่ะ เราจะต้อง ผิวประหนึ่งผิวดีแต่แบบความจริงก็ไม่ใช่ <laughs> นะคะ วันนี้เราใช้เป็น cushion นะคะ cushion ของ อี ทู ดี นะ เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ รุ่น Double Lasting Cushion Glow นะคะ สี Sand นะคะ หรือ ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ของเขาก็จะต่างจากตัวที่เป็นรองพื้นของเขานะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีความไม่หนึบมากขนาดนั้นนะคะ เราก็จะลงไปเลย คือตัวรองพื้นของเขาเนี่ยค่อนข้าง พูดง่ายๆคือมันหนาเลยแหละ คือปกปิดนะคะ แต่ตัวนี้ก็มีความปกปิดระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่ากับรองพื้นตัวรุ่นเอ่อ lasting อันนั้นของเขาอะนะคะ ที่เป็นตัวดัง ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลงเป็นแป้งฝุ่นนะคะ ที่เพื่อนๆมีเลยนะ ที่ใช้แป้งฝุ่นนะ เพราะว่าเป็นแป้งแบบ translucent อะมันจะได้รู้สึกเหมือนแบบ มันมันเบาหน้า ถ้าเหงื่อออกหรืออะไรมันอย่างน้อยเลยนะคะ มันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เยิ้มไม่ย้อยอะเป็นสังขยาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเหมือนเราใช้ cushion อย่างเดียวเลยนะ เราไม่ได้ลงรองพื้นใดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ ก็ใช้ที่เพื่อนมีอยู่เขียนคิ้ววันนี้ก็ให้ลงไปตาม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคิ้วของตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ไปปัดมาแล้วนะ เป็นปัดคิ้วตั้งด้วยตัวนี้นะ เป็น เอ่อ twenty-four hour brow setter ของ Benefit นะคะ เขา ทำให้มันตั้งได้ดีแล้วก็สวยมากด้วย แนะนำเลย ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวที่เป็น base eye shadow ลงไปก่อนนะคะ เพื่อทำให้ สีเขาดูชัดขึ้นนะคะ ถ้าใครมีก็ก็ลงไป แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะลงแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแปรงนะคะ ประมาณนี้ แปรงที่เกี่ยวคอนซีลเลอร์แหละ เอามาลง กับเขาไปด้วย ค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นการแต่งตานะคะสำหรับน้องๆเนาะ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง เยอะมากอะไรมากเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นสีสีบล็อกตาไปก่อนนะพื้นฐาน สีประมาณนี้นะ เหมือนสีแล้วเอาสี bronzer มาก็ได้นะคะน้องๆ ค่อยๆกดไปที่ตรงเนี้ย ปลายตาของเขานะคะ แล้วก็ปัดเข้า ปัดขึ้นบนเหมือนเป็นกระบอกตา นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นอันเนี้ย ช่วย blend เพราะว่าแปรงที่หัวแบบนี้มันจะ blend ได้ดีมากกว่าแปรงที่หัวสั้นๆแล้วก็แบบ dense เขาเรียกว่าอะไรมันมันจับตัวกันแน่นเกิน ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำทั้งสองข้างให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ เห็นว่ามันจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> มีบล็อกมีอะไรนิดนึงนะ มีบล็อกตานิดนึง เดี๋ยวเราจะต่อมาเราก็จะใช้เป็นสีที่เป็นสีประมาณแชมเปญนะคะ ถ้าใครมีเป็นแบบ palette แล้วมีสีประมาณประมาณแชมเปญลักษณะอย่างเงี้ย ก็ลงได้เลยนะ แต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะลงแบบเนี้ย ลงเขาจะสีประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลงไปตรงบริเวณกลางตาก่อนนะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ มาข้างหน้านิดนึง เห็นไหม หลังจากนั้นก็จะใช้แปรงอะค่ะ แบนๆ ค่อยๆ เกลี่ยเขาลง เขาลงมานะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นอายไลเนอร์กันนะ แต่ว่าเอ่อจะใช้เป็นฝุ่นนะคะ สีก็เดี๋ยวเป็นสีดำ ปกติ แต่ถ้าใครอยาก soft ลงมาหน่อยก็เป็นสีน้ำตาลได้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำให้ให้เท่ากันค่ะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราไม่ได้วิ่งห่างเยอะเนาะ เสร็จแล้วก็จะไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ ค่ะ ก็ปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อ contour หน้ากันนิดนึงเนาะ อันนี้หน้าดูแบนสุดๆไปเลยนะคะ จะใช้เป็นอันนี้ ของดอเช่นะคะกับอันนั้น แล้วก็จะให้สีที่ ธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาแป้งเนี่ยมา มาเบคตรงนี้นะคะ แป้งอันนั้นก็คือจะใช้เป็น เป็นแป้งที่ผสมรองพื้นก็ได้ หรือแป้งที่เป็นแป้งทาซูเซนก็ได้หมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราใช้เป็นแป้งของ ผสมรองพื้นของเจ้านางนะ แล้วก็ นี่อย่างนี้เลย ปึ๊บ ปาดแบบ ดูไม่โป๊ะนะคะ แล้วก็อ่า อ่า นี่ประมาณนี้เห็นต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็นจมูกกันนะ เอ่อ ห้ามโป๊ะเหมือนกันอันเนี้ย อย่าลงเยอะซะจนแบบ เห็นอะ เห็นชัดเกินนะคะ ไม่ได้ แล้วก็เหลาลงมาตามปกตินะ สำหรับน้องๆอ่ะ อาจจะเหลาแบบไม่ต้องเละ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าเรียวยาวมากนะคะ หรือว่าแคบมากนักนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ดูแบบ ไม่เข้าอ่ะ ดูเหมือนคนมีอายุนิดนึงอ่ะ อันนี้แบบสำหรับ สาวๆวัยโตๆแล้วก็สามารถทำอย่างนี้น่าจะดีกว่านะแล้วก็เราจะลงที่ตรงนี้ร่อง ร่องของปาก แล้วก็ ใต้ปากด้วยนะคะ เพื่อแบบดูแบบเหมือนปากเจออะไรประมาณนั้น หลังจากนั้นนะคะก็จะลงเป็นบลัชนะคะ สำหรับน้องๆเนี่ย ขอแนะนำเป็นสีชมพูนะ เราก็จะลงไปเลย อันนี้เหมือนเป็นบลัชที่เป็น มันไม่ได้เป็นแมทนะคะอันนี้ อ่ะ ก็ค่อยๆลงนะคะ ค่อยเอ่อให้ลงบริเวณตรงข้างหน้าแก้มอย่างนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็พยายาม blend out นะคะ blend เขาขึ้นอย่างนี้ ค่ะ เดี๋ยวต่อมานะ เราจะมาเป็นปัดไฮไลท์กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น ไฮไลท์ที่เป็นชมพูอ่ะ มีความเป็นชมพูนิดนึงนะคะ ก็คือจะมาขอเขาออกก่อนนะ ก็คือบริเวณที่เราปัด ปัด blush on ที่เป็นสีชมพูแล้ว เราจะปัดเป็น เราจะปัดเป็นสีเอ่อแชมเปญ เป็นสีแบบทองทองแบบเหลือบๆประมาณ ไม่ต้องทองมากนะ เป็นสีแชมเปญอะ ก็จะปัดตรงบริเวณที่เรา โดยปกติแล้วปัดนะ ก็คือพวกทองคิ้วต่างๆ ค่ะ ก็จะปัดไปเลยนี่ กระจับ กระจับปาก แล้วก็ที่เหลือจากแปรงก็ตรงคางนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไป ทาปากเป็น finish look กันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาทาลิปกันเลยนะคะ อันนี้เราเลือกเป็นของนาสี เขามีสีเขาจะมีความไปด้วยกันกับแก้มมากๆเลย คือน้องๆถ้าคือ คืออยากให้ลองแบบว่าสีแบบประมาณอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้ามีสีประมาณเนี้ย คือมันดูเหมือนจะจี๊ดจ๊าดนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเตรียม เตรียมแปรงเอาไว้เลยนะ จะได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทากันเลย ก็ลงไปที่ริมฝีปากเลยนะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เราผู้ไม่เคยทาลิปสีเดียวอยู่แล้ว <laughs> สีนี้มันดูแมทไปนะคะ แล้วก็ เราว่ามันควรจะต้องน่ารักกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ต้องมีความแบบว่าแวววาวอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเอ่อเพิ่มความ moist ความ juicy ให้กับริมฝีปากนะ จะได้ไม่ดูริมฝีปากแก่ อันนี้เป็นของ โรแมนนะคะ เออสีเบอร์เก้านะคะ เป็นรีเออไม่แน่ใจมันคืออะไร Juicy Elastic Tint นะคะ อ่า สีเข้ากับเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเขามีความแบบ moist มากกว่า มีความน้ำน้ำเหมือนเป็นน้ำน้ำอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ รุ่นนี้เลยเป็น Crush Oil Infused Gloss นะ ลง gloss ไปเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือใครๆก็สามารถแต่งได้นะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ วัยรุ่น รุ่นเล็ก รุ่นผู้หญิง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สาวๆรุ่นเล็ก แต่รุ่นเล็กอย่างรุ่นกลางเนี่ยนะคะ สามารถแต่งลุคนี้ได้เลยนะ แถมก็อาจจะสามารถแต่งได้ในทุกๆวันด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะเปลี่ยนสีลิปนิดนึง ให้แบบมันซอฟต์ลง ไปทำงานทำงานไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามา finish look กันเลยค่ะ นี่เป็นลุคของน้องๆนะคะ ที่จะแบบว่า เออ สาววัยใสไปเดทแรกอะไรอย่างเงี้ย เออค่ะ นี่ก็คือเป็น finish look นะคะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ สามารถแต่งได้ทุกวันนะ เปลี่ยนสีปากนิดนึงนะคะ รับรองเกิดทุกวันเลยล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป อ๋อ แต่งหน้าของลูกสาววัยทำงาน วัย วัยทำงานนะคะ ที่ไปออกเดทนะคะ กับแฟนหนุ่มนะคะ บน รูฟท็อป โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย คิดเออเองไปอะไรกันคนเดียวก็ไม่รู้ ไปกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวกลับมาต่อกันนะคะ กับลุคผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ สาวที่ทำงานไว้ทำงานขึ้นมาหน่อยนะคะ จะไปเดทเนี่ย ควรจะแต่งยังไง เราไม่ควรจะแต่งแบบว่า ถ้านี่เป็นเดทแรกเราไม่ควรจะแต่งให้เป็น ในลักษณะเขาเรียกว่าอะไร เป็นเด็กเกินนะคะ เพราะว่าหนึ่ง กำลังคิดว่าสิ่งที่ผู้ชายจะเห็นเราน่าจะเป็นสิ่งที่เห็นความ confident ความ เป็นผู้หญิงธรรมะทแมงอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่าจะต้องมีความเป็นคนที่โตขึ้นมาอีกนะคะ ไม่ใช่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าบางทีก็อาจจะชอบแบบเด็กก็ได้ <laughs> อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้ในความคิดเห็นเรานะ ก็คือโอเคเดี๋ยวเราจะทำเป็นลุคนี้นะคะ ที่ไม่ได้แต่งตามง่ายมากนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่ว่าจะรุ่นไหนก็น่าจะแต่งได้ <laughs> ไม่ว่าจะรุ่นเด็กกว่านี้หรือว่ารุ่นผู้ใหญ่ก็แต่งได้หมดนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสี เอ่อประมาณนี้นะคะ เป็นสีลักษณะแบบมีความส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาจะเราจะเอาสีนี้นะคะ มาขัดที่เบ้ากันนะคะค่ะเดี๋ยวเราเอาแปรงลักษณะพุ่มๆอย่างนี้นะ แถบลงไปที่สีของเขานะคะ แล้วก็ ที่ตรงปะหางตาอีกแล้วนะคะ มันจะมีความชัดอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆคัดเบ้าเข้ามานะคะ ค่อยๆแท็บเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆแท็บแล้วก็เบลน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 นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะใช้เป็นเอ่อ หัวแปรงที่เอาไว้ช่วย ช่วย blend นิดนึงนะคะ เป็นแปรงแบบพุ่มๆยาวขึ้นมาหน่อย ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยทั้งสองข้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สีเดิมนะคะ กับแปรงที่เป็นแบนๆนะคะ เอามา เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าแถบตรงด้านล่างขอบตานี้นะคะ ขอบตาด้านล่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้สีน้ำตาลสีนี้นะคะ ใน palette ของ อี ทู ดี Play Color นะคะ หน้าตานี้ ที่ลืมโชว์นะ โอเค โอเค แล้วก็จะใช้สีนี้แหละ ใช้เป็นแปรงฟองน้ำของเขาอะ ค่อยๆแถบไปตรงกลางเปลือกตานะคะ แล้วก็ค่อยๆแถบขึ้นคล้ายๆเบนอะแต่เป็นการแถบแถบแถบ ใช้เป็นการแถบแถบแถบขึ้นไปนะ เราอาจจะต้องใช้พวก shimmer นะ เดี๋ยวเป็นสีที่เป็นสีทองนิดนึงนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น palette ของ Natasha Denona นะคะ Bronze Palette เราใช้เป็นสีนี้ชื่อว่า True Bronze อันนี้ คืออันนี้มันจะติดส้มไปนิดนึง เราอยากให้เขามีความเหลืองแล้วก็สว่าง ก็เลยจะใช้สีนี้นะ ค่ะ เดี๋ยวเราใช้เป็นแปรงหัวฟองน้ำอย่างนี้นะ แล้วก็แทบๆเข้าไป เพราะว่าข้อดีของแปรงหัวฟองน้ำก็คือมันมันเก็บไอ้พวกสีเอ่อ shimmer ได้ เราก็จะมา ทานะคะ จนไปถึงหัวตาเลย นะ ตั้งแต่กลางตาเนี่ย เวลาที่เหมือนแบบเราเห็นตาสองชั้นแล้วแบบให้เป็นให้เป็นสี shimmer สีทอง โอเค เดี๋ยวเราใช้เป็น palette ของ Little Shop นะ สีเป็นประมาณสีนี้ แถบลงไปที่ปลายหางตา แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงเป็นสีนี้นะ สีน้ำตาลอ่อนเนี่ย ข้างล่างต่อลงมาจากเส้นเมื่อกี้เลยนะ หลังจากนั้นก็จะมาใช้สีสุดท้ายและเป็นสี shimmer นะคะ สีขาวตรงเนี้ย บริเวณหัวตาเราเลย นี่ เปิดไฟหน่อยนะคะ แล้วก็ลุคนี้เหมาะมากนะคะ กับงานแบบออกกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ palette แบบ simple มาก นี่ เป็น palette อันนี้นะ สองอัน สีเขาก็อาจสีเขาแตกต่างกันนะคะ ถึงว่าจะมีความคล้ายกัน แต่ก็แตกต่างนะ ก็เป็น palette ที่ มีคู่กันไว้ก็คือเยี่ยม ก็เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลุคเนี้ยเขาไม่ขีดอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปกรีดใหม่ ขอกรีดนิดนึง คือน่าจะใช้เป็นฝุ่นนะคะ เพื่อให้ดูแบบ มีความชึบ ลูกตาให้มันยาวนิดนึงนะ เดี๋ยวกลับมาจ้าค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เราไปกรีด เอ่อ เป็นอายไลเนอร์ เป็นมาจาก เอ่อ อายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาล ที่เข้มนะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้สีดำเนาะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะ ใครอาจจะ wing น้อยกว่านี้หรือยังไงก็ได้ หรือจะไม่ wing ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเอาประมาณ เพราะเรารู้สึกว่ามันจะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันดูเต็มขึ้นเนาะ แล้วก็ต่อไปแล้วก็จะไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยจ้า ค่ะนี่ก็ไปปัดขนตามาแล้วนะ อันนี้เราใช้เป็นของ Dior นะคะ Dior Show Iconic Over Curl เราแอบใช้หลายคลิปหลาย หลายลุคแล้วแหละ เออ มันดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันดีอ่ะ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่ทำไม่ทำให้ตาแบบมันเลอะเทอะอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ มันดูมันก็ไม่ได้ยาวมากแต่ก็สวยมันดู เอ๊ะบอกไม่ถูกเออมันก็สวยอ่ะเออได้อีกแบบหนึ่งเนาะก็รู้สึกว่าชอบชอบเฉยเลยอ่ะชอบแบบเพิ่งซื้อมาด้วยยังไม่ได้ใช้เพราะเอามาใช้ในหลายลุคกว่าไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเพิ่งมาใช้ก็รู้สึกว่าเออก็ดีนี่หว่าเดี๋ยวต่อมานะเราก็จะมาลงเป็นอืมเป็น contour ต่างๆให้งานนี้เสร็จไปเลย นะจ๊ะ contour วันนี้เราจะใช้เป็น เราอยากจะได้ contour ที่มันธรรมชาติหน่อยนะคะแต่ว่าด้วยสีเรามันค่อนข้างสีตามันจะไปทางด้านส้มทองแบบมีแบบมีความร้อนแรงนิดนึงเราก็จะให้ เอ่อ contour เราค่อนข้างอุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะจะได้รับกันนะคะรับมันรับกันนะคะเดี๋ยวเราใช้เป็นของกุชชี่นะ เพื่อนๆมีอะไรก็ตามนั้นแต่ว่าขอให้มันไม่ได้เป็นน้ำตาลเทาแล้วกันเพราะว่าตาเรามาทางโทนอุ่นแล้วอะมันจะต้องไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ ค่ะแล้วก็จะลงด้วยตัวเดิมเนี่ยนะคะที่ลงกรอบหน้าแล้วก็ลงที่ ที่แนวจมูกนะคะเอาให้ตรงเนี้ยมันต่อเชื่อมต่อไปเลยนะคะกับหัวคิ้วนะ อ่าคราวนี้คืออาจจะลงแค่คือเขาเรียกว่าอะไร พยายามอย่าให้เส้นมันชัดนะ ร่องปากแล้วก็ ขอบปากล่างเช่นเดิมนะ แล้วก็เราจะเก็บงานอีกนิดนึงนะก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บรอยตรงเนี้ย ช่วงอันนี้กับอันเนี้ยนะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งอัดแข็งธรรมดา รองพื้นก็ได้ไม่รองก็ได้นี่ทำอย่างนี้ ปาดเขาอย่างนี้เลย แล้วเราก็ใช้ ใช้แปรงนะคะมาปัดปัดปัดเพื่อที่จะ ไม่ให้เห็นเป็นเส้นที่เราปาดไปเมื่อกี้ค่ะเราจะลงแก้มนะคะสีจะประมาณเป็นสีแดงๆออกอมแดงอมไปทางแดงๆนะคะเนี่ยแล้วเราจะลงตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ หาสีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็จะมาลงไฮไลท์นะคะเราจะต้องลงเป็นโทนอุ่นๆด้วยเหมือนกันนะเป็นสีแบบเหลือบทองแชมเปญอย่างนี้ได้หมดเลย ก็มาลงที่ ตรงโหนกแก้มนี้นะ ทาลิปนะคะ ลุควันนี้นะคะ สีแดงเท่านั้นไม่มีสีอื่น <laughs> นะคะ แดงที่แปลว่าแดงอะค่ะ ลิปแดงวันนี้นะคะ เราจะใช้สีประมาณอย่างนี้เลยนะคะ สีสดเลยนะคะ เดี๋ยวลงกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นแปรงก่อนนะคะ เพราะว่าเราเวลาทาลิปสีแดงเห็นแล้วว่ามันเป็นลิปที่มันเป็นสีที่ค่อนข้างทายากนะ สงสัยต้องมีซ้ำนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สีแดง แล้วว่าอาจจะต้องใช้เซโฟล่าหรือเปล่า สีแดงที่แบบ แดง แดงเลย นี่ไงเห็นไหมค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ finish look วันนี้นะคะสำหรับไปเดทนะคะ ยามค่ำคืนของวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ตาก็จะแบบไม่เบาเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเล่นแสง มีแสงอะไรอยู่อย่างนั้นอะพอกระทบปุ๊บก็คือจะเข้าตาผู้ชายเลยนะคะ จริงๆก็คือกำลังจะบอกว่า เอ่อ เวลาที่จะไปเดทหรือกำลังคุยกับใครคนใหม่อะไรเงี้ย ผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็ เอ่อ คู่ คู่สนทนาด้วยนะคะ ก็คือจะมองที่ตาของคุณนะคะ เป็นสิ่งแรก <laughs> เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำตา ทำตาเขียนตาวาดตาระบายสีให้เขาดูแบบว่าดึงดูดนะคะ ก็คือมันจะมีความ shimmer เนาะ ก็จะแบบยิบยับยิบยับนิดนึงนะคะ แต่สำหรับคืนแรกวันแรกไม่ควรที่จะมากไปกว่านี้แล้ว เพราะว่านี่คือแน่น แน่นมากแล้วนะคะสำหรับงานกลางคืนนะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้ผู้ชายก็อาจจะไม่ได้ชอบทุกคนนะคะ ส่วนปากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีแดงแบบสีแดงเลย สีแดงสดเลยนะคะ ก็เป็นสีที่ดิฉันไม่ค่อยจะมักในการทานะคะ เพราะว่ามันยากมากจริงเชียว คือสีแดงเนี่ยมันยากนะที่จะบางคนแบบมันไม่ใช่ทุกเฉดอะแดงที่จะเข้ากับทุกคนนะคะ บางเฉดก็อาจจะทำให้ฟันดูแบบเหลืองไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางเฉดคือก็ดูแก่ <laughs> แก่กว่าแก่กว่าวัย เวลาที่เราทาแบบให้ขอบมันเรียบเนี่ยค่ะ สีแดงเป็นสียอมรับนะคะ ว่าสีแดงเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะทาได้ยากนะคะสำหรับมือใหม่หรือดิฉันเองนะคะ ก็ตัวช่วยก็คือจะต้องเป็นแปรงนะหาแปรงมาช่วยในการระบายให้เขาก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยดิฉันใช้เป็น lip liner สีแดงของเขาเขียนขอบก็จะดูเรียบคม หรือว่าถ้ามันพังตรงไหนเนี่ยก็อย่าเพิ่งลบนะคะ ก็คือใช้เป็นคอนซีลเลอร์เนี่ยมาปาดปาดปาดซะนะ ให้เข้ารูปเข้าทรงให้มากที่สุดเนาะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่หลงเข้ามาดูคลิปอีฉันจะชื่นชอบในสองลุคนี้นะ อยากรู้จังเลยว่าใครชอบลุคแบบไหนอะไรเงี้ยลุคแบบเด็กๆ หรือว่าลุคแบบอ่ะประมาณนี้โตหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดู finish look เป็นลุคไทยด้วยค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่อง Yaya Kalaya Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไร บ๊ายบาย